ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชาวกินไก่บูและนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะพาทุกคนมาดูการเล่นซ่อนแอบในบ้านพรีเมียมนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตใหม่สไตล์อังกฤษนั่นเองค่ะ เย้ หลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เป็น part ของการเล่นซ่อนแอบนะคะ บ้านฟรีที่เพิ่งอัปเดตใหม่ไปนะคะ เนื่องจากว่าบรูคเนี่ยเขาอัปเดตใหม่มาบ้าน2หลังเลยนะคะ มีบ้านฟรีกับบ้านพรีเมียมนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นซ่อนแอบบ้านพรีเมียมกันบ้างนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้นะคะน้องๆที่จะมาร่วมเล่นซ่อนแอบในบ้านพรีเมียมไปกับพี่ริต้านะคะ ก็มีน้องน้องอะไรก็ไม่รู้นะคะ น้องมิลลี่ น้องอันดา น้องออมชิ น้องมากี่ฮับ น้องอลินนะคะ น้องไอรีน น้องน้ำหนาว น้องมีน น้องพิมพ์ น้อง พีชนะคะ น้อง ชีนะนะคะ น้องน้ำมนต์น้องเมลน้องน้อย แล้วก็น้องยี่หวาเด็กใหม่นั่นเองนะคะ แล้วใครนะคะที่อยากเข้ามาร่วมอาชีพพิริต้าแบบนี้นะคะ อย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะ ที่ IG พิริต้านะคะ IG rita_kitcat ตรงโปรไฟล์เนี่ยจะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่นะคะ น้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปแบบพิริต้านั่นเองนะคะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ที่น้องๆใส่อยู่นะคะ เรียงกันเป็น girl group เลยนะคะ ก็มี6สีนะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้จะกดไปที่ Roblox พิริต้าและคลิกเข้าเขียนได้เลยนะคะ โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเล่นซ่อนแอบในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะเตเดเตเปาบุญจิ้นเปาบุญจิ้นหรือเปล่าลูกแล้วใครขับอะใครขับ วันนี้โทมัสไม่มานะคะ ไม่รู้ใครจะขับ เราเลือกรถที่นั่งได้น้อยมากๆเลยค่ะ เจริญพรญาติโยม รถคันนี้นี่มันนั่งได้น้อยมากๆเลยนะคะ แล้วน้องก็ไม่ถือรถเข็นกันด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะนั่งกันได้อย่างไรเฮ้ยอย่างน้อยพี่ริต้าขอให้ได้นั่งส้วมนั้นไปเจอกันที่บ้าน24ดีไหมคะพี่ริต้าน่าจะนั่งไม่ได้ ดูจากสภาพแล้วเฮ้ยพี่ริต้านั่งได้ด้วยแล้วพี่ริต้าก็ถือรถเข็นนะคะ โอ้เพื่อเป็นทานให้กับน้องๆนะคะ คือเรียกว่าพี่ริต้าเนี่ยไม่ได้ตบยุงมานานแล้ว แต่ช่วงนี้ยุงดุจริงๆนะคะทุกคน <laughs> ยุงดุจริงๆช่วงนี้ อาจจะเป็นเพราะหน้าฝนนะคะ ยุงก็เลยแบบหามอีกแล้วอะหน้าหนาวก็มียุง หน้าฝนก็มียุงเอางง มียุงทุกหน้าเลยอะงงมาก อย่าบอกนะว่าน้องแย่งพี่ริต้าสร้างบ้านไปแล้วอะนั่น แล้วเหลือหลังไหนพี่ริต้าสร้างอะคะเฮ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยเอ๊ะโอเคดีมากค่ะ บ้านพรีเมียมนะคะ น้องๆเตรียมตัวนะคะ5 นาที5 นาทีจับเวลาค่ะ ใครจะให้รูมเดินมานะคะอ่ะรูม5 นาทีจับเวลานะคะ เดี๋ยวพี่ริต้าขออนุญาตจับเวลาจริง ๆนะคะ แล้วอย่าให้เกินเวลาเลยนะคะ ขอร้องเลยนะคะน้องๆ โอเคจับเวลาแล้วค่ะ5 นาทีรูมค่ะรูมฝาแฝดพี่ริต้านะคะฝาแฝด เรียบร้อยค่ะ เชิญแอบกันเลยค่ะ เมื่อกี้พี่ริต้าแอบดูนิดนึงต้องขอโทษด้วยนะคะ <laughs> พี่ริต้าหันกลับหลังเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะพี่ริต้าจะต้องหาเด็กทั้งหมด16คนนะคะตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปทำการหากันได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าเจอเด็กกลุ่มนี้ด้วยอะไรเนี่ยตลาดนัดคิแคคุกิคือประมาณว่าพอพี่ริต้าเจอปุ๊บนี่คือน้องเตรียมสร้างตลาดนัดเลยนะคะพี่ริต้ารู้สึกว่าเรามีไกด์จากครั้งที่แล้วเนี่ยคือจะบอกว่าบ้านพรีเมียมกับบ้านหลังเนี้ยคือมันไม่ต่างกันมากเลยทุกคนคือมันแทบจะเหมือนกันเลยนะคะก็เลยรู้สึกว่าไม่น่าจะเป็นอุปสรรคในการหานะคะรู้สึกว่าเราน่าจะแบบไปหาที่เดิมได้อะแล้วก็จะเจอค่ะต้องเจอค่ะเริ่มจากข้างนอกก่อนเลยเราจะไม่ประมาทแหละข้างนอกเนี่ยเพราะครั้งที่แล้วนะคะแทนที่เราจะได้เจอน้องนะคะแต่เราประมาทก็เลยไม่ได้เจอนี่ไง2คนค่ะเจอ1 2ใครเนี่ยเบบี้เมกอดกับน้ำหนาวแล้วเบบี้เมกอดคือใครชินะนะคะเจอชินะกับน้ำหนาวนั่นเองนะคะน้องบอกไวเกินไปก็ดูแอบตรงนี้ลูกตรงนี้มันเป็นจุดแบบจุดให้ต้องเจออะจริงๆตรงนี้อาจจะตรงนี้จริงๆตรงนี้อาจจะมีอีกนะคะแต่เมื่อกี้รถเข็นมันก็เข็นได้แค่2คนอะเนาะอาจจะมีอีกได้นะคะโถชินะกับน้ำหนาวไม่น่าเลยนะคะเอาคอปเตอร์เอาคอปเตอร์ผมหลุดเอาโอเคพี่ริต้าจะเข้าไปหาแล้วนะคะเมื่อกี้ให้คอปเตอร์แอบเรียบร้อยแล้วคอปเตอร์ดันหลุดนะฮะน้องบอกจะรอพี่ริต้าปิดคลิปงับน่ารักมากตอนแรกคิดว่าน้องจะออกเลยนะคะรอพี่ริต้าปิดคลิปน่ารักมากๆจะเจอใครไหมคะในนี้นั่นเจอ3สวัสดีค่ะเจอเร็วจังเลยนะคะไม่เจอก็แปลกแหละน้องมีนนะคะน้องมีนว้าววันนี้พี่ริต้า top former เอาจริงนะ16คนเนี่ยพี่ริต้าให้ไม่เกินครึ่งชั่วโมงพี่ริต้าต้องเจอทุกคนเชื่อมั่นตั้งใจในตัวพี่ริต้าว่าพี่ริต้าจะเจอเด็กครบทั้ง16คนจริงนี่ยังไม่ทะลุเลยนะ16คนเจอภายในครึ่งชั่วโมงฟันธงฟันธงนะคะเป็นหมอดูแล้วล่าสุดนี่ในนี้มีใครไหมไม่มีโอเคแต่ว่ายน้ำไม่มีใครเข้าไปหาในบ้านได้เลยค่ะข้างนอกมี3คนในบ้านก็น่าจะมีเพียบชั้นล่างค่ะอ่ะเรามาเริ่มจากลานจอดรถกันก่อนเลยดีกว่าตรงนี้ไม่มีนะคะสบายใจได้เปล่าหรือเปล่า ได้แหละเข้าไปโซฟายังมีใครเป็นหมึกกระดึบอยู่ไหมน้องน่าจะเริ่มไม่มีที่แอบกันแล้วนะคะน้องมีบอกพี่ริต้าคะขอก่อนหลังได้ไหมคะอูอีก็ได้ค่ะจะบังพี่ริต้าไหมเนี่ยห้ามบังทัศนียภาพพี่ริต้านะคะนี่น้องใช้ไฟฉายช่วยด้วยขอบคุณค่ะการทำมาหากินดีสุดๆโมโนอิโมโน I see you in somo I know you in turbo ฮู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 ตรงนี้ไม่มีใครนะคะไม่มีน้ำหนาวมาเริ่มมาเดินตามนะคะเดี๋ยวพี่ริต้าก็เข็นให้หรอกอ๋อไม่ต้องในนี้ค่ะคือประมาณว่าน้องแอบไม่ทันนะคะ เจอ4ใครเนี่ยใครคะพี่ริต้ามองชื่อไม่ออกมองชื่อไม่ได้นะคะเพราะติดมีนเธอคือใครใครน้องรู้ไหมว่าพี่ริต้าเจอแล้วใครอะมากิเจอมากินะคะซึ่งมากิคือใคร <laughs> มากิโอเค รอนอกอ๋อรอนอกบ้านเลยเงาเจอมากินะคะต่อไป ในนี้คงไม่มีเนาะตอนนี้เจอแล้ว4คนนะคะตอนนี้ในบ้านเนี่ยเราเจอแค่คนเดียว แต่คิดว่าต้องมีคนอยู่มากกว่านั้นในเตาอันนี้มันต้องมีคนอยู่นะ ต้องมีคนอยู่นะ ทะลุแป๊บไม่มี <laughs> ต้องมีเท่ากับไม่มีคนอยู่ค่ะ ช็อต feel พี่ริต้าอย่างแรง ไม่มีนะคะไม่มีคนอยู่ โอเคไม่เป็นไรตรงนี้น่าจะไม่มีใครแล้วแหละมันแอบไม่ได้แล้วแหละโอเค หลังบ้านดูไปแล้วห้องน้ำค่ะห้องน้ำนี่คือที่ประจำนะของคนไม่มีที่แอบโอเคสรุปคือข้างล่างเราเจอแค่คนเดียวน้องอาจจะไปยัดกันข้างบนหมดก็ได้ บันไดทะลุได้ปะอ้าวบันไดทะลุได้ค่ะเสร็จโจรเจอ5เอ้าเจอคอปเตอร์เจอ6เจอ5เจอ6ค่ะทั้งคอปเตอร์ทั้งคนนี้เลยซึ่งเขาคือใครอะน้องพีชนะคะอ๋อเจอน้องพีชเจอพีชกับคอปแล้วนะ โอเคน้องไปแอบกันอยู่ในนี้นะคะดีนะที่พี่ริต้าเอะใจก็ว่าข้างในนี้มันทะลุได้ไหมมันก็เนียนอยู่นะ bye bye โอเคไปแปลว่าข้างล่างเราเจอ3คนนอกบ้านเราเจอ3แล้วก็ใต้บันไดเจอ3เอ้ยไม่ใช่ในบ้านเจอ3รักพี่ริต้านะคะบ๊ายบุยค่ะมีการส่งสั่งเสียกันนะน้องๆรอนอกบ้านกันได้บอ <laughs> ตอนนี้วุ่นวายมากเฮ้ปกติในนี้มันจะต้องมีใคร <laughs> พี่ริต้าเมื่อพี่ริต้าบอกให้น้องรอนอกบ้านแล้วทุกคนดูสิเดี๋ยวพี่ริต้าก็เข็นไปเนี่ยดูดิเข็นน้องเห็นปะเนี่ยความวุ่นวายบนโลกใบนี้คือตามมาอยู่ในบ้านได้แต่ต้องออกห่างพี่ริต้าไม่งั้นพี่ริต้าเข็นไปโดนน้องอะค่ะมันจะเสียเวลาเท่ากับตอนนี้พี่ริต้าเจอ6คนแล้วเหลือแค่10คนค่ะใช้คำว่าแค่ต้องมีใครแล้วอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นห้อง master bedroom ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้เป็น connecting room เป็นห้องที่แบบเชื่อมต่อกันเฉยๆเอ๊ะทุกคนเห็นอะไรปะอะไรอยู่ข้างบนอะเหมือนเห็นอะไรอยู่ข้างบนเลยเห็นตัวเองเหรอไม่ใช่ตัวเองสิอ๋อน้องอาจจะอยู่ในหลังคาเหรอสวัสดีค่ะขึ้นมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยชอบกินไก่ค่ะ <laughs> ชอบกินไก่ค่ะโอเคห้องน้ำใน connecting room นะคะผ่านไปต่อไปอีกแล้วน้องติดขึ้นมาอีกแล้วนะคะนี่ห้องนี้จะเจอใครไหมข้างบนนี่ยังไม่เจอใครเลยนะคะเนี่ยเมื่อพี่ริต้าใช้กล้องเมื่อกี้พี่ริต้าใช้กล้องเหรอยืนนิ่งแอบน้องรู้นะคะน้องดูออกว่าพี่ริต้าใช้กล้องแอบซูมซูมซูมนะคะโอเคห้องนอนไม่มีใครเอ้ยนี่ข้างบนเลยไม่เจอใครเลยสงสัยน่าจะแอบอยู่บนหลังคากันหมดนะคะน่าจะแอบอยู่บนหลังคากันหมดนี่อันนี้ห้องสุดท้ายแหละ อะไรเนี่ยเตียงใครโอ้ พี่ริต้าขอร้องคือเขาน้ำตาเตียงใครเนี่ยใครมาสร้างเตียงแปลว่าน้องน่าจะอยู่ข้างนอกบ้านแล้วน้องก็ท้าทายอำนาจมืดนะคะเดี๋ยวไปหาบนหลังคากันสรุปคือข้างบนเราไม่เจอใครเลยเหรอเฮ้ยห้องน้ำนี่ยังไม่ได้หาสรุปข้างบนคือเราไม่เจอใครเลยค่ะเราเจอนอกบ้าน3คนข้างล่าง3คนแต่ในนี้ไม่มีใครเลยค่ะข้างบนอะตอนแรกคาดหวังว่าข้างบนจะมีนะคะแต่ไม่มีเลยไม่เป็นไรห้องเก็บของคงไม่มีใครหรอกนะเราไปนอกบ้านกันได้เวลาหานอกบ้านต้องเจอที่อย่าบอกนะอีก10คนที่เหลือนี่อยู่นอกบ้านกันหมดเลยหมายถึงว่าอยู่บนหลังคากันหมดเลยอะในบ้านนี่พี่ริต้าหาละเอียดมากเลยนะคิดว่าไม่น่าจะพลาดแบบครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วพลาดเยอะมากน้องไปอยู่ในบ้านกันเฉยขึ้นยังไงก่อนไม่คิดว่าตัวเองจะกระโดดขึ้นได้นะขึ้นได้แล้วค่ะรอดแล้วเราไม่มีใครนะฮะน่าจะอยู่บนหลังคากันหมดไม่รู้สิแต่ไม่อยากประมาทนะคะหีบเล็กหีบน้อยน้องเข้าไปอยู่ได้หมดอะตรงนี้เข้ายังไงเอ่ยเข้าได้ปะอ๋อตรงนี้มันเป็นไอ้นี่อยู่ตรงมุมนะคะหาให้หมด ไม่มีใครโอเคขึ้นบันไดไปค่ะฮ่าฮ่าฮ่าต้องเจอนะวันนี้ทะลุเข้าไปแล้วนะคะตอนนี้นะคะเราเข้ามาข้างในแล้วนะคะ อะไรเนี่ยเตียงเหรอคือมีคนนอนอยู่เหรอมีคนไหมอะทะลุก่อนเอ๊ะน้องอยู่ในนี้ค่ะแปลว่าเราจะต้องเข้าไปในนี้ให้ได้ซึ่งเข้ายังไงก็ไม่รู้เหมือนกันเข้าไปยังไงลงเถอะนะพี่ลิต้าต้องพลางตัวเข้า เย่แล้วเราก็ทิ้งไว้กลางทางทิ้งน้องมีนไว้นะคะ เพื่อที่จะเข้ามืดเลย เพื่อที่จะเข้าไปในนี้ให้ได้เอ้าน้องหายเมื่อกี้น้องยังอยู่อ๋อน้องอยู่คนละฝั่งอ๋อน้องอยู่ฝั่งนี้เหรอตู้เซฟในตู้เซฟมีใครไหมจะได้รู้ว่าคุ้มไหมเนี่ยที่เราจะต้องเข้ามาเหมือนจะไม่มีใครแฮะ10 คนไปแอบตรงไหนกันหมดวะเนี่ยงงมากนะคะ10 คนตรงนี้มีเก้าอี้ด้วยเก้าอี้ใครเนี่ยโหเดี๋ยวนี้น้องแอบกันแบบพิสดารเวอร์คือมาแอบตรงไม้แบบนี้แล้วเหรอเริ่มเครียดแล้วนะคะรู้สึกจะไม่ง่ายอย่างที่คิดดีค่ะน้องบอกดีค่ะพี่ริต้าต้องใช้คาถาพรางตัวนะคะเข้าไปแต่ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่มีโอ้ my god นี่ก็ไม่มีค่ะถ้าไม่มีก็อยากเข้าไปเลยจริงๆนะถ้าเรารู้แล้วไม่มีเข้าไปก็เสียเวลาค่ะน้องอยู่ไหนกันแต่มีเตียงตรงนี้อะเตียงตรงนี้มาจากไหนเนี่ยผีหลอกเหรออะไรครับเนี่ย เด็กๆไปอยู่ไหนกันหมดคือพี่ริต้าว่าพี่ริต้าต้องออกกฎอย่างจริงจังแล้วว่าเวลาแอบอะคือพอยืนแอบไปแล้วอะน้องก็ควรที่จะทิ้งไว้ตรงนั้นค่ะแบบ ไม่ควรที่จะแบบขยับอะพอพี่ริต้าเข้าใกล้ปุ๊บน้องเดินหนีอย่างเงี้ยคืออันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีนะคะเพราะมันลำบากต่อพี่ริต้าอันเนี้ยอะน้องอยู่ตรงไหนตรงนี้ค่ะโอเคพี่ริต้าจะได้ เดินมาฝั่งนี้แต่ตอนแรกพี่ริต้าเข้ามาแล้วไม่เจอน้องค่ะเป็นไงล่ะตอนแรกเข้ามาแล้วไม่เจอน้องพี่ริต้าจะเข้าไปแล้วเจอไหมเจอค่ะเจอ7แต่ตอนแรกเข้ามาไม่เจอนะพอน้องเดินหนีไงน้องน้ำมนต์นะคะน้ำมนต์โอเคเจอน้ำมนต์ขอความกรุณาจริงๆนะน้องอย่าเดินหนีพี่ริต้ากันเลยค่ะเอ๊ะทุกคนเห็นเก้าอี้ปะเก้าอี้ใครอะลองเข้าไปดูหรือว่าทุกคนหลบอยู่ในใต้เก้าอี้นั่นมาเป็นตัวลอยมาเป็นตัวลอยมาเป็นตัวเราจะเข้าในนี้ยังไงดูตอนนี้พี่ริต้าอยู่ไหนอะอยู่ตรงนี้ พี่ริต้าต้องเข้าในนี้ให้ได้โอเคลองดูกำแพงหนาไหม ดูกำแพงก่อนโหจะเข้าได้ไหมอะ กำแพงมันเหมือนกำแพง2ชั้นเลยอะฝั่งหนูก็กำแพง2ชั้นเหมือนกันแต่ในนี้มี3คนนะคะก็คุ้มค่านะคะที่จะเข้าไปหาส่วนในนี้ไม่มีใครเนาะเช็คจริงๆว่าจะไม่มีอะค่ะ เดี๋ยวมาหลงอยู่ในนี้ คงไม่ได้อยู่ในตู้เซฟหรอกเข้ามายังไงก็ไม่รู้เนี่ยโอเคเราจะลองทะลุเข้าไปดูแล้วกันไม่รู้ว่าจะทะลุได้ไหมนะคะดูทรงแล้วการที่จะต้องลำบากยากเย็นแสนเข็ญในการสร้างเตียงนอนนั้นยังเข้าไม่ได้ค่ะทุกคนไปเข้าทางอื่นเถอะตรงนี้น่าจะยากโอ้จะบ้าตาย <laughs> ยากจังเนี่ยน้องอยู่กันเป็นขนมชั้นเลยค่ะเข้าทางไหนจะง่ายที่สุดอะตรงนี้น่าจะใกล้ที่สุดเป็นหลังบ้านเลยตรงเนี้ยโอ้โหเข้ายังไงอะอาจจะเข้าได้นั่น <laughs> ปนละเมื่อกี้ใครปนนะดูไม่ทันน้องอยู่ในนี้กันเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยค่ะแต่พี่ริต้าจะเข้าได้ไหมเนี่ยเชื่อมั่นตั้งใจเราทำได้พี่ริต้าง่วงเหรอคะโอ้ my god ได้โปรดให้เราเข้าไปเถอะได้โปรดแต่ทะลุเข้าไปยังไงอะในนั้นมี3คนนะทุกคนมัน3คนนี่คือคุ้มค่าที่จะเข้ามากหรือว่า สร้างจากน้องเขายังไงอะคือกำแพงมันหนามากเลยทุกคนแล้วน้องก็จะบอกว่าหนูฟุกเข้าไปได้ค่ะคือเห็นน้องอยู่ตรงนี้แต่แบบเข้าไม่ได้อะน้องอยู่ตรงนี้แท้ๆอะตรงนี้มันเป็นแผ่นทะลุของอะไรมันก็หนาอยู่ดีอะ จะขึ้นมาได้เหรอเชื่อมั่นตั้งใจเราทำได้ทุกคนอันนี้คือ โถงใช่ป่ะเดินขึ้นมาเลี้ยวซ้ายโอเคไปเข้าบ้านกัน ลองดูทำไมบ้านล็อกอะอ๋อพี่ริต้าล็อกบ้านตัวเองตลกแหละล็อกบ้านตัวเองเชื่อมั่นตั้งใจเราทำได้ค่ะทุกคนเราจะทำได้ไงวะทุกคนว้าวเข้ามาได้แล้วเชื่อมั่นตั้งใจเราทำได้ วู้ฮู้ ว้าวโอ้โห ทีนี้ก็คือหาน้องค่ะน้องชื่ออะไรน้องชื่ออะไรเจอ แปดฮ่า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  เจอพิมพ์มีใครอีกไหมอ่ะฮะมีอีกไหมในนี้มีใครวะหรือว่าพิมพ์อยู่คนเดียวในนี้หรอจริงปะเนี่ยจริงปะนี่เราขึ้นมาขนาดนี้เพื่อหาพิมพ์อยู่คนเดียวหรอ seriously จริงเลยเหรอโอ้โหพี่ริต้าทุ่มเทนะคะเพื่อเข้ามาหาพิมพ์คนเดียวแล้วอันนี้เก้าอี้ใครอ่ะอันนี้ไม่ใช่ของหนูหรอยังมีใครอยู่ตรงนี้หรอก็ไม่มีใครนะในตรงเนี้ยไปหาคนต่อไปกันเถอะค่ะมีคนอยู่เฮ้ยมีคนอยู่เฮ้ยหลอนดิมีคนอยู่แต่ไม่มีคนไม่เห็นคนเลยแต่ น้องบอกมีคนอยู่อันนี้อะไรอ่ะของใครอ่ะเตียงแต่ไม่มีตัวคนไม่มีคนนะโอ้ ทำไมงานมันละเอียดขนาดนี้โอ้พี่ริต้าหาทีโคตรละเอียดเลยค่ะทุกคนเนี่ยคือเราต้องสแกนอย่างนี้แหละนี่เราเจอแค่7คนเองอะหูและเด็กที่เหลืออีกเป็นร้อยเป็นล้านคน อะไรเนี่ยพี่ริต้ายังไม่ได้เข้ามาในนี้ค่ะอันนี้คือน้องสร้างเองเหรอเรายังไม่ได้เข้ามาในนี้แล้วเราจะเข้ายังไงอะประเด็นแล้วในนี้มีคนอยู่ปะปากดีมิสแกรนนี่นะคะนี่นะคะน้องเห็นนะอันนี้คือห้องห้องใหญ่ปะห้อง master แหละโอเคโอเค cool กำลังดูว่ามันทะลุไปตรงไหนได้อีกไหม ทะลุตรงนี้ได้แจ๋วทะลุมาตรงนี้ได้แจ๋วมีคนอยู่ไม่มีคนอยู่แล้วเหรอในเนี้ยฮะเฮ้ยไหนๆเราก็ทะลุมาห้องนี้ได้แล้วอะในนี้ไม่มีคนอยู่แล้วเหรอเฮ้ยตรงนี้มันมีรูนี่เนาะรูแต่ไม่มีคนอยู่แล้วคนอยู่ไหนคนอยู่ไหนหงุดหงิดแล้วนะอ้าวน้องขึ้นมาเฉยเลยงงมากแล้วมีคนอยู่แล้วคนอยู่ไหนอะไม่เจอคนแฮะคน แล้วตอนนั้นเขียนว่ามีคนอยู่แต่ไม่มีคนอยู่มีคนอยู่แต่ไม่มีคนอยู่มันน่าจะเดินทะลุไปได้ต่อนะไปเราไปเดินทะลุกันไปต่อได้ปะ ได้อีกไปได้อีกไปได้อีกตรงนี้มีคนอยู่ปะคืออะไรอะยังไม่รู้เลยมันคืออะไรคือเตียงเหรอเป็นเตียงเฉยๆเหรอไม่มีคนอยู่แน่นะ สร้างไว้ทำไมนะเนี่ยมันคอนเน็กกันหมดเลยนะคะซึ่งพี่ริต้าสามารถเข้ามาข้างในได้แล้วปากดีมิสแกนนี่นะคะน้องเขา เรียกว่าท้าทายอำนาจมืดนะคะข้างบนมันต้องมีคนอยู่อีกดิ ไอตรงห้องน้ำอ่ะมีคนชมพูอยู่แป๊บนึง ตรงห้องน้ำอ่ะขอหาตรงนี้อย่างละเอียดก่อนตรงห้องน้ำข้างห้องน้ำห้องไหนไม่รู้อ่ะที่แบบทะลุมาแล้วก็เจอคนอยู่อ่ะ ห้องน้ำตอนแรกเลยอ่ะห้องน้ำตรงห้อง connecting room นี้กับตรงนี้ป่ะไม่ใช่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 ห้องน้ำห้องนี้ห้องน้ำผิดห้องนี่ห้องน้ำห้องนี้แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็จะเจอเนี่ยเจ๊อยู่ไหนนะเจ๊อยู่ไหนของหมู่บ้านอะแล้วเราขึ้นมาไม่ได้ด้วย <laughs> เจ๊หน้าบ้านตรงนี้หน้าบ้านหน้าบ้านแต่แบบขึ้นไปอีกอะคือตรงนี้เหรอคือหนูอยู่ใต้นี้ไปอีกเหรอแล้วเข้ามาได้ยังไงอะเนี่ยอยู่หนูอยู่ห้องนี้ เดี๋ยวเราต้องทะลุไปหาน้องแล้วแหละเงี้ยโอ้โห หลายการ ทะลุได้ไหมเนี่ยทะลุไปเจอน้องวะโอเคข้างหน้าซ้าย ไปเราออกไปหน้าซ้ายกัน เฮ้ยเรายังไม่ได้ไปหาน้องห้องนู้นเลยอะหนึ่งน้องห้องเนี้ยน้องห้องเนี้ยน้องห้องเนี้ยอ้าวพร้อมหายไปแล้วเหรอน้องห้องไหนวะมันมีน้องอยู่ห้องนึงอะน้องอยู่ห้องไหนวะน้องห้องไหนฟ้าเจอหาไม่เจอแล้วอะหรือน้องลบพอไปแล้วเหรอโอ้ my god น้องอยู่ไหนแล้วเนี่ยน้องลบพอไปแล้วเหรอน้องหนีพี่ริต้าปะเนี่ยตอนแรกน้องอยู่ไหนเฮ้ยตอนแรกน้องอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอเราแค่มาช้าไปนิดเดียวเองอะน้องหายเลยอะเฮ้ยเรามาช้าไปแค่นิดเดียวเองอะ ดูดิน้องชอบหนีการจับกุมแบบเนี้ยไม่ชอบเลยเนี่ยน้องคนที่ปากดีมิสแกนอ๋อนี่ไงเนี่ยน้องอยู่ตรงนี้เราต้องทำยังไงดีถึงเราจะมาตรงนี้ได้ตรงนี้เราก็น่าจะไต่บันไดขึ้นไปแล้วเจอน้องได้แล้วปะไม่ต้องมาให้ถึงข้างบนหรอก <laughs> เล่นดนตรีอะไรกันเนี่ยไปค่ะไปไงเนี่ยตอนแรกพี่ริต้าอย่างมั่นใจเลยนะเราต้องเจอเร็วแน่ปรากฏว่าดูแต่ละคนสิทุกคนดูแต่ละคนแอบสินี่ค่ะเราต้องเพิ่มความการตัวสูงเรียกว่ากระโดดขึ้นไม่ได้กันเลยทีเดียวเชียว มันขึ้นไปหลาย step อยู่นะน้องอยู่ตรงพื้นที่เราเหยียบอยู่ค่ะทุกคน เราสามารถ ในนี้ได้เลยปะ เยอยากกดอะว่าน้องชื่ออะไรอะ ถ้าพี่ริต้ากดชื่อลงไปได้ก็คือจบแล้วค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าหวัดดีเบล หวัดดีค่ะเต็งเบบ เจออลินค่ะฮ่าฮ่าฮ่าเจออลินแล้วค่ะในที่สุดอีน่าใช่ปะอลินถ้าพี่ริต้าเจอแล้วคือจบลงมาเลยนะคะอลินโอเคแล้วพี่ริต้าก็มาอยู่ตรงนี้พอดีไปห้องนั้นกันห้องที่น้องท้าทายอำนาจมืดรอนานแล้วค่ะนี่คือทั้งที่พี่ริต้าเจอนานแล้วนะคนเนี้ยเจอเมลแล้วค่ะขาดใครเนี่ยพี่ริต้ายังไม่เจอใครออมบชีไอรีนยังไม่เจอยี่หวะเด็กใหม่น้องอนัญญาอันดาไอดาอันดาไอดาไม่รู้แอบไหมอะจะไปหาที่ไหนอะรู้สึกหมดที่ไปให้น้องใบ้ได้ไหมมีคนมาลงไฟตรงนี้เหรอ พี่ริต้าชอบกินไก่ปะคะแปลว่ามีคนอยู่ในห้องนี้เหรอที่ไม่ใช่อารินเหรออารินออกไปแล้วค่ะทุกคนอารินออกไปแล้วแต่พ็อปยังอยู่แปลว่ามีคนอยู่ในห้องนี้ค่ะแต่พี่ริต้ากลับไม่เจอ <gasps> นี่มันอะไรกัน นี่เหรอแอบในเตียงเนี่ยเหรอบันได คนเห็นอะไรไหมใครอะ เดี๋ยวใครแล้วแอบตรงนี้ ใครอะคือพวกแอบแบบสดๆร้อนๆคืออะไร เมื่อกี้คืออะไรเนี่ยแอบแบบหยามพี่ริต้ามาก ไปห้องเดิมค่ะโถน้องเอาพี่ริต้าล็อกบ้านตัวเองอีกแล้วคงไม่มีใครอยู่ในห้องนี้แล้วใช่ไหมพี่ริต้าเราบอกแล้วว่าเวลาน้องแอบอะน้องหยุดได้ไหมคะใครเนี่ยเมล พี่ริต้าเจอน้องไปแล้วไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอพี่ริต้าว่าพี่ริต้าเจอเมลไปแล้วนะแล้วทำไมน้องยังมาแอบอยู่อะอ๋อหนูลืมดูอ้าวงงมากแล้วใครเป็นคนวางพร้อมเนี่ยเฮ้ยนี่มันหยามกันมากๆเลยนะฮะน้องอยู่ไหนอะใต้พิภพนี่เหรอน้องอยู่ไหนอะ สงสัยแล้วนะนี่มันหยามกันชัดๆพี่ริต้าว่าพี่ริต้าก็หาหมดแล้วนะหลังคา อีกสักรอบนึงเผื่อดูไม่ทั่วเริ่มจากตรงไหนเลยอ่ะเริ่มจากตรงนี้เลยเผื่อแวบไปแวบมาแล้วเจอใครนะเพราะหลังคานี่งานหลังคานี่ละเอียดจริงๆพี่ริต้าแทบจะเป็นคนปูหลังคาให้เขาอยู่แล้วนะคะเนี่ยเหมือนจะมีคนอยู่ในนี้แต่เราก็หาไม่เจอหรือแค่มีคนมาปั่นก็ไม่รู้นะอาจจะไม่ได้อยู่แต่ปั่นต้องมีห้องลับอะไรที่พี่ริต้าไม่ได้เข้าไม่ได้แน่ๆโอ้โห นี่พี่ริต้าใช้ขนาดนี้แล้วนะยังหาน้องไม่เจออ่ะนี่มัน Amazing เกินไปแล้วผีหลอกวะเนี่ยทุกคนเห็นอะไรสีม่วงๆไหมมากิคงไม่ใช่ป้ายของมากิหรอกใช่ไหมเริ่มหลอนแล้วนะ อันนี้ป้ายของใครอ่ะว่าน้องอยู่แค่ตรงนี้แหละทุกคนไม่เอค่ะไม่มีอะไรทำไมไม่เจอน้องอ่ะ นี่มันคาใจจริงๆเลยอ่ะพี่ริต้าว่าเรามาตั้งหลักกันไหม ขอคำใบ้น้องๆแต่เท่าที่ดูก็ไม่มีแล้วนะอาจจะเป็นในบ้านที่พี่ริต้าไม่ได้ทะลุดูหรือเปล่าแล้วน้องอยู่อ่ะพี่ริต้าต้องสำรวจในบ้านอีกทีหนึ่งแหละ โอเคขอคำใบ้จากน้องๆดีกว่าอยู่ชั้น1หรือ2ตอนนี้เหลือออมวชิเหลือไอรีนเหลือน้องอันอันเหลือยี่หวาไอรีนบอกอยู่1น้องอันอันบอกอยู่2ออมวชิอยู่2ยี่หวาอยู่2อันดาพี่ริต้าเจอแล้วเหรออ้าวอันดาบอกพี่ริต้าหนูขอแอบก่อนได้ไหมหนูหลุดมีไอรีนคนเดียวที่อยู่ชั้น1อีก3คนอยู่ตรงไหนอะ มองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ยยี่หวาออมวชิอันอัน <laughs> เล่นซ่อนแอบทีไรกินพลังงานทุกทีเลย พี่ริต้าว่าเมื่อกี้พี่ริต้าเจอค่ะในนี้ไม่มีแต่ในนี้มีคือเป็นที่แอบที่เนียนนะคะสองคนเนี้ยมีนพี่ริต้าเจอไปแล้วไม่ใช่หรอไม่ใช่หรอคะแล้วมีนมาแอบทำไมอะงงแล้วพี่ริต้าจะเจอแล้วแล้วน้องเข้าไปได้ไงเนี่ยอาจจะอยู่เป็นเพื่อนไอรีนหรือเปล่าพี่ริต้าแค่มาดูตรงนี้เล่นๆแล้วก็เจอเข้าไปได้ยังไงอะเข้าไปนอน อะลองดู ลองนอนเข้าไปไงนอนแล้วเข้าไปไม่ได้อะตัวเล็กๆหรอเข้าไปนอนเข้าไปไม่ได้อาจจะต้อง ไปค่ะเดี๋ยวไปนอนเป็นเพื่อนนะคะคนข้างในอ้าวหวัดดีค่ะมีนมีนคือไม่เกี่ยวเลยด้วยมีนพี่ริต้าเจอไปแล้วไม่ใช่หรอ มาคุยเล่นกับไอรีนโอเคโอเค งั้นไอรีนออกมาค่ะมาคุยเล่นกับไอรีนน้องตลกปะเนี่ยน้องบอกคุยกันเยอะเลยคุยอะไรฮะคุยอะไรถือว่าเจอไอรีนแล้วนะคะชั้น1คงไม่มีใครอยู่โอ้ยชั้น2เหลือ3คนนะฮะออวชิยี่หวากับไม่น่าบอกเลยว่าแอบอยู่ได้นาน บอกแล้วพี่ริต้าก็มาเลยโอเคเนาะตอนนี้น้องอันดาแอบเสร็จแล้วนะคะ <laughs> แล้วคนนี้คือใคร อันดาแอบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวถามน้องว่าน้องแอบอยู่ชั้นไหนพี่ริต้าจะไปโฟกัสข้างบนแหละก็คือชั้นบนโอเคน้องบอกอันดาอยู่แอบชั้น1อย่าบอกนะไปแอบที่เดียวกันอะใจเอ๋เลยนะอย่าบอกนะว่าเตียงนี่หรืออันนี้อาจจะเป็นเตียงพี่ริต้าเองเตียงพี่ริต้าเอง หลอนเองมาต้องมีคนอยู่ในนี้นะส่วนพวก3คนที่แอบอยู่ชั้น2พี่ริต้าก็ไม่เจอเลยแฮะพี่ริต้าพลาดตรงไหนไปพี่ริต้าหละหลวมตรงไหนไปพี่ริต้าไม่ได้ทะลุตรงไหนไปเอ๊ะ เรามาตั้งสติกันก่อนนะคะทุกคนตั้งสติไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้ คือพี่ริต้ารู้สึกว่าคงไม่เจออันดาแล้วแน่ๆ คือถ้าเจอคือพี่ริต้าเหมือนต้องหาใหม่หมดเลย ซึ่งพี่ริต้าว่าไม่น่าจะหาใหม่แหละข้างในบ้านพวกเนี้ย ก็หาไปแล้วแหละ อันดาอยู่ชั้นหนึ่งเหรอ ไม่เห็นน่ะ อยู่ในนี้เหรอ เป็นไปได้ไหม โอเค เรามาเริ่มจากห้องนี้กันก่อนเลย ทะลุให้แบบหมดเปลือกค่ะ เช็คน้อง เพราะว่าหลังคาพี่ริต้าโอ้ เพราะ ตกใจเสียงหมา เพราะ หลังคาพี่ริต้าไม่เจอใครแล้วจริงๆอะทุกคนคือพี่จะให้พี่ริต้าไปหามาจากไหนอะ ก็มันไม่เจอใครแล้วอะ จุดบอดในบ้านหลังนี้คือแบบมันเยอะเกินไปอะเยอะเกินจนหาไม่หมดอะจริงๆ หาจนเหนื่อยอะ จุดบอด หรือว่าบางทีเราอาจจะควรแค่ยอมแพ้น้องไปเลยไหม ไม่ต้องหาแล้วหาไม่เจอแล้ว ถ้าจะหาเจอมันเจอไปนานแล้ว มีความรู้สึก ว่าน้องอาจจะไม่ได้แอบบนหลังคาก็ได้ แต่พี่ริต้าแค่ไม่เจอน้องอะนั่นมันจะทำเสียศักดิ์ศรีมากเลยนะ เนี่ยพี่ริต้าหาครอบจักรวาลแล้วทำไมไม่เจอน้องอะนี่มันน่าหงุดหงิดติงซินเวอร์เนี่ยน้องวางพร้อมตรงนี้เลยแล้วพี่ริต้ายังไม่เจออีกอะทุกคน คืออะไรอะแอบตรงไหนอะถ้าแอบในนี้พี่ริต้าก็ต้องเจอดิ ผีหลอก ไม่มีจริงๆอะแต่น้องอยู่ในห้องเนี้ยหลายรอบแล้ว เนี่ยห้องเนี้ยไม่รู้จะไปหามาจากไหนแล้วอะน้องคงแบบพี่ริต้าคะหนูอยากกลับบ้านแล้วค่ะทำไมพี่ริต้าหาไม่เจอสักทีคะเออคาใจมากเลยอะเราไม่ควรจะเจอช้าขนาดนี้อะแต่ทุกคนช่วยบอกทีว่าห้องนี้อะน้องจะไปแอบตรงไหนได้ ที่น้องจะสามารถวางพร็อพเยอะๆพี่ริต้าได้ คือทำได้ไงอะพี่ริต้าเริ่มนับถือแล้ว หรือพี่ริต้าแค่ตาถั่วดูดิคือที่ใดอะช่วยตอบพี่ริต้าที คือแอบยังไงอะแอบยังไงอะแอบได้ไงอะเตียงหัวเตียงเหรอไม่เจอนะคืออยู่ไหนอะมองไม่เห็นทางที่น้องจะอยู่ได้เลยอะทุกคนห้องนี้พี่ริต้าหาประมาณล้านรอบแล้วห้องเนี้ย ไม่หาแหละเฉลยเลยดีกว่า ยอมแพ้แล้วค่ะ ที่เหลือไม่ไหวแล้ว ตาลายไปหมดแล้ว ยอมแพ้แล้วจริงๆ เฉลยค่ะ บนหลังคาค่ะ นั่นเอามาชี้บอกอยู่บนหลังคา หลังคาไหนอะมาห้องนอนชั้น2อ่านอะห้องนอนชั้น2อยากรู้จริงห้องนอนชั้น2ไหนอะไหนอะอยู่ในไหนไหนโอ้ทำไมพี่ริต้าไม่เจอ โอ้โห ทำไมพี่ริต้าไม่มาดูตรงเนี้ยเป็นไงคะสุดจัดประหลัดบอก สุดจัด โอ้ my god พี่ริต้าคาดไม่ถึงจริง อีโนเลเนอร์นิสบอลเจ้าเบบีเลยอะ โอ้ my god พี่ริต้าขึ้นมาบนหลังคาค่ะ หลังคาไหนอะอ๋อบนหลังคานู้นเหรอ โอเคโอเค พี่ริต้าประมาทอีกแล้วแน่ๆเลยอะพี่ริต้าหาน้องไม่เจอเพราะพี่ริต้าประมาทแน่ๆเลยอะ ยอมแล้วค่ะ อะไรอะไรไม่ค่อยจะได้ดังใจ ก็ไม่รู้ทำไม ไหนอยู่ไหนเออพี่ริต้าไม่ได้มาอันนี้มาดูเลยอะ ไม่ได้มาดูบนหลังคาเลยทุกคน อ๋ออยู่ตรงนี้ฮะไหนนะ ไหนนะ ไหนนะ อีกรอบหนึ่งเดินเข้าไปให้ดูอ่ะเดินเข้าไป ไหนอยู่ไหนใช่หนูปะเนี่ยในเนี้ยเหรอ อ๋อก็อาจจะเนียนจริงๆแหละ เหรอ ไหนอะ อยู่นี่เลยเหรอทำไมพี่ริต้าไม่เจอแอบแบบนี้นี่ค่ะทำไมพี่ริต้าไม่เจอแอบกับยี่หวานะคะพี่ริต้าไม่เจออันดาอยู่ไหนคะโอเคเหลืออันดาคนสุดท้าย คือสุดแล้วจริงๆพี่ริต้าทำสุดความสามารถแหละแต่ว่าหาไม่เจอจริงๆไอรินบอกอยู่หลังบ้านหลังบ้านนี่พี่ริต้าตัวดูหลายรอบเลยนะดูหลายรอบเลยนะไหนเข้าไปในต้นไม้เหรอยังไงอะคืออะไรอะเก้าอี้เหรอโห โอ้ my god วันนี้นี่มันสุดจริงๆคลิปนี้ประมาณชั่วโมงนึง <laughs> พี่ลิต้าบอกพี่ลิต้าจะหาเจอภายใน30 นาทีเฮ้ยเราพยายามแล้วแต่ว่าเราคาดไม่ถึงจริงๆอะทุกคนครั้งหน้าเราก็น่าจะคาดถึงแล้วแหละโอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นซ่อนแอบที่บ้านพรีเมียมนะคะอัปเดตใหม่สไตล์อังกฤษนั่นเองนะคะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยค่ะเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับริต้านั่นเองนะคะก็ฝากเซริต้าคิทแคทด้วยนะมี6สีนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียว7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox ริต้าและคลิกเข้าเขียนชั้นได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายหาไม่เจอทั้ง4คน